มาแลเล อาหารทะเลสดประมงพื้นบ้านกันตัง สุดฟินนั่งกินบนเรือล่องสายน้ำยามเย็นค่ะ ที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำตรัง บ้านควนทองสี ตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ภาพชินตาที่นักท่องเที่ยวจะได้เห็น คือวิถีชาวบ้านในพื้นที่ ที่อาศัยทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ เป็นแหล่งทำมาหากิน ทั้งการออกเรือทำประมงในทะเลใหญ่ การทอดแหจับกุ้ง การตกกุ้งแม่น้ำในลำคลองแม่น้ำตรัง โดยมีชาวบ้านจำนวนมาก พร้อมเรือออกจับปลา จับกุ้งบริเวณหน้าหมู่บ้าน พอได้มาก็นำมาขายให้กับร้านอาหารที่อยู่ในพื้นที่ค่ะ ไม่ต้องไปขายพ่อค้าคนกลาง โดยเฉพาะที่ร้านแลเลบ้านแหลมฮาลาน ชายคลองควนทองสี ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรังค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากนำเรือประมงมาลอยลำทำเป็นร้านอาหารโดยซื้อวัตถุดิบ ทั้งกุ้งทะเล กุ้งแม่น้ำ หอย ปู ปลา จากชาวประมงในพื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้แก่ชาวประมง และได้อาหารสดๆจากท้องถิ่นค่ะ แล้วยังมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการนำท่องเที่ยวล่องเรือเล็ก ชมทิวทัศน์สองฝั่งแม่น้ำตรัง ชมป่าสาคู ชมวิถีชุมชน วิถีประมง ทั้งประมงชายฝั่งและประมงพาณิชย์ สำหรับอำเภอกันตัง ได้ชื่อว่าเป็นเมืองท่าสำคัญแห่งเดียวของจังหวัดตรังค่ะ ที่ปรากฏในแผนที่โลกที่มีการเดินเรือติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ นักท่องเที่ยวจะได้เห็นเรือประมงพาณิชย์จำนวนมากจอดเรียงรายตลอดเส้นทาง จากนั้นล่องเรือไปจนถึงปากอ่าวอำเภอกันตัง แวะเกาะเนรมิตซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำอยู่บริเวณหน้าท่าเรือกันตัง ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงปลายปีจะแล้วเสร็จ เพื่อสักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ บิดาทัพเรือไทยแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่สำคัญนักท่องเที่ยวจะได้ชมเหยี่ยวแดงที่มีหลายร้อยตัวให้ได้ชมกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วย โดยจ๊ะมนเจ้าของร้านบอกกับเรานะคะว่าสำหรับร้านบนเรือเปิดมาตั้งแต่ปี 2555 แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้เปิดอยู่ที่บ้านแหลม ตำบลวังวน อำเภอกันตังค่ะ และช่วงนั้นโควิดด้วยทำให้ปิดตัวลงก็เลยย้ายจากบ้านแหลม และได้มาเปิดอยู่ที่นี่ค่ะ ซึ่งที่นี่จะพิเศษหน่อย ตรงที่ลูกค้าสามารถลงเรือ ล่องเรือเล็ก และทานอาหารบนเรือใหญ่ และก็สามารถเลือกนั่งทานบนร้านติดริมแม่น้ำก็ได้ และเรามีปิ้งย่างเป็นแลเลกระทะร้อนเริ่มต้นราคา 39 บาทสำหรับ signature ของเราที่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือกุ้งแม่น้ำ เพราะเราอยู่ติดแหล่งกุ้งแม่น้ำตรังตัวโตเลยค่ะ ซึ่งเรารับซื้อจากชาวบ้านที่ออกเรือประมงไปตกกุ้ง เมื่อได้กุ้งมาแล้ว เราก็เอาเข้าครัวเสิร์ฟให้กับลูกค้ารับรองว่าสดอร่อยแน่นอนค่ะ สำหรับเมนูที่เรานำเสนอโดยเฉพาะกุ้ง ก็เป็นเมนูกุ้งราดซอสมะขาม ปรุงรสด้วยซอสมะขาม สูตรเฉพาะของร้านแลเล รสชาติหอมกลมกล่อม และอีกเมนูเป็นกุ้งแม่น้ำเผาค่ะ จุดเด่นน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราแซ่บอร่อยแน่นอน เมนูหอยตลับผัดน้ำพริกเผา ซึ่งหอยตลับเป็นแหล่งวัตถุดิบที่สำคัญของบ้านแหลมอำเภอกันตังค่ะ และเมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือหอยนางรม มาที่นี่บ้านแหลมก็จะมีหอยนางรม และหอยตลับให้ได้รับประทานด้วยนะคะ ในส่วนของราคานั้นจะขึ้นอยู่ตามขนาดไซส์ มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปจนถึงหลักพันค่ะ วัตถุดิบหลักๆ จะมาจากชาวบ้านมาจากหลายพื้นที่ในอำเภอกันตังและต่างอำเภอค่ะ จะมาออกเรือไปหาปลาตกกุ้ง และที่นี่เน้นใช้วิถีชุมชนการประมงของชาวบ้านที่ไม่เน้นทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยทางร้านนะคะจะรับซื้อวัตถุดิบจากชาวบ้านที่มาหาในพื้นที่ค่ะ ตามราคาท้องตลาดจะเห็นได้ว่าวัตถุดิบของเราจะได้ความสดใหม่ และในช่วงเทศกาลต่างๆทำให้กุ้งขาดตลาด ไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าทำให้มีราคาเพิ่มสูงขึ้นด้วย และชาวบ้านได้ประโยชน์อีกด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ ร้านเปิดให้บริการทุกวัน เปิดตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และยังเปิดบริการเรือนำเที่ยวทะเลตรังด้วยค่ะ สามารถสอบถามได้ที่ 093-294-3908 ค่ะ
ของที่นี่อะค่ะ เราจะพิเศษหน่อย คือลูกค้าสามารถ ลงเรือได้เลยและทานอาหารบนเรือ แล้วก็มีล่องเรือเล็ก ที่สามารถจะพาลูกค้าไปทานอาหาร พร้อมดูวิถีชุมชนของแม่น้ำตรังหรือว่าของอำเภอกันตังได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในบริเวณนี้ ที่นี่นะคะ จะเป็นแหล่งกุ้งแม่น้ำเลยค่ะ กุ้งแม่น้ำสดๆ กุ้งเหมือนกุ้งแม่น้ำที่เรา เตรียมให้ดูวันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำของพื้นที่ของที่นี่เลยค่ะ จะมีรสชาติหวานแล้วก็มีตัวโตด้วย คือชาวบ้านเราจะรับซื้อจากชาวบ้านขึ้นมาเลย แล้วก็สามารถมาปรุงอาหารหรือว่า ลูกค้าท่านใดอยากจะมาแบบว่าจัดกิจกรรม ตกกุ้งแม่น้ำหรืออะไร แล้วก็ไอ้ทางร้านจัดให้ก็ ทางร้านยินดีอะค่ะ
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเท่าไหร่
เหมือนราคาเริ่มต้นของอาหารของเราอยู่ที่หลักร้อยอะค่ะก็ดูเหมือนว่าเหมือนกุ้งแม่น้ำก็ดูตามขนาดไซส์ดูปลากระพงก็ตามขนาดไซส์แต่เราจะเน้นวัตถุดิบที่สดๆทุกวันเลยค่ะ
ตรังสตอรี่ รายงาน